มีหนังสือนะมันหนังสือ เออไม่ได้เอามาพอดีอยู่ในเครื่อง ไปถ่ายมาแล้วล่ะอ่าแบบว่าเหมือนกันได้คุยกันแต่เพียงแต่ว่าไม่เห็นหน้ากันเท่านั้นเอง
อ่า อ่าก็ยังดี
เออ
พี่เห็นนกวัน
ที่จะเล่นเท่านั้นไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ๋อเพิ่มเดี๋ยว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 ต้องต้องมีเพิ่มด้วยอ่ะ
กด เพิ่ม อืม
อ่าเพิ่มเพิ่มใช่ถูกต้องมันต้องมีเพิ่ม นะคะ เออนะคะนครนครนายกก็ก็ไม่ไกลจากบ้านวันเท่าไหร่ คุณสุทธินีบ้านสวนริมคลองบอกว่ามาส่งหมายของแก้ไขโปรไฟล์วันสงสัยว่า ตอนที่เข้ามาใหม่ๆมันไม่มันไม่ได้สภาพนี้
อาจจะหน้าผิดเพี้ยนไป เอ ไอ คงจะจ
เอ่อเปิดบ้านสี่โมงนะคะก็ไป ให้กำลังใจกันได้นะคะขอบคุณนะคะนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นโปรไฟล์
เอ เอ ไอ แฟมิลี่
เอ ไอ Family อ๋อ
หนึ่งอย่างต้องเทาต้องถามหลายๆคนเลยนะ ได้ความรู้ค่ะ ทุกคนอย่ากลัวนะ
เอ่อไปแคนาดา ไม่น่าจะ ถึง ชั่วโมงนะคะ ไม่กี่นาที ด้วยซ้ำนะพี่ค่ะ เขาแค่แม่ซีคุณไพศาลหามโนเช่นกันค่ะนะคะ คุณไพศาลสวัสดีอีกรอบนะคะนะคะ อ่านะคะคุณไพศาลก็เข้ามาอีกรอบนะคะนะ คุณลีบอกว่าสวัสดีนะคะมาส่งกำลังใจจ้านะคะสวัสดีค่ะคุณลีนะคะ ก็ไม่ได้ไปฟังเพลงหลายวันแล้วนะคะคุณลีนะคะ เออ
ำจาก
บอกว่า
ขอบคุณมาก
งานด้วย
สวัสดี
ค่ะ
ดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เกิดมา ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณแถมคุณแถมคุณแถมนะคะนะต้องคนเป็นคุณแถมแน่เลยนะคะคุณสมคิดเดี๋ยวเสร็จ
มีคน
อาทิ
ทักมาหลังบ้านสองคนว่าเปิดบ้านไหม
ใครนะ
ขออนุญาตไปเปิดบ้านนะคะ มีคนทักมาแล้ว
ค่ะ
ได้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  คุณแม่เพิ่งลงไลฟ์ค่ะนะคะคุณแม่เพิ่งลงไลฟ์นะคะอ๋อคุณแม่เพิ่งลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆนะนะ เก่งเก่ง เนี่ยเจอคนเก่งๆนะก็ถ้าได้อยู่กับโทรศัพท์นะก็ได้ไปบ้านเพื่อนเต็มที่เลยแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ไปไม่ได้ ใส่หูตายสวยใช่ไหม เออวันก็ว่าใส่หูตายแล้วดูดี ทีละ เดี๋ยวว่าน้องต้องหาอ่านหนังสือมาอ่านแล้วเวลาเวลาอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ต้องหา เอ่อขอบคุณหนึ่งดวงตาเลยนะคะขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณสำรวยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะจับมาเอ่อเปิดบ้านสี่โมงนะคะก็ไป ให้กำลังใจกันได้นะคะขอบคุณนะคะ เฟซบุ๊ก ที่ทำมานานแล้วเนี่ย
อืม
มันผ่านยากถ้าต้องมีต้องไปสร้างเพจ
ใช่ อืม
หรือ อยากนอนข้างบน บนอกอะไรเงี้ยแมวเนี่ยเป็นอย่างนี้ พี่สมคิดทานข้าวหรือยังคะ วันนี้วันหยุดนะพี่สมคิดนะวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องไปทำงานตอนตอนตอนเช้า
ลองหาคู่มัน
แต่แต่ตอนนี้เขาเริ่มเปิดนะบันว่าเพราะว่าเมื่อก่อนพี่พี่กนกกรข้ามมาห้องวันก็ไม่ได้
อ่า
นึกได้โอ้ตายแล้ววันทำไม่เป็น สีดำเพิ่งมารู้ วันนี้ เมื่อคืนเหรอ อ๋อเมื่อคืน มันงงงงกับเวลาได้เห็นหน้าเพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันนะคะก็มีความรู้สึกเออได้กันได้พูดได้นะคะได้คุยได้ แม้แต่คุยจะคุยไม่ออก ไม่ไม่เป็นสีฟ้าเพิ่งจะมารู้ว่าต้องเป็นสีฟ้าถึงผ่าน ถึงไปได้ อ้าวเหรอเป็นสีฟ้าเหรอโอ้ยทีนี้มั่วแล้วทีนี้ นะคะก็ต้องเป็นกำลังเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะถึงจะเดินไปได้นะคะแล้วก็เอ่อมีความรู้สึก ยังไงอ่ะมีแรงอ่ะแรงเหมาะกับหน้าไปอีกอย่างนะ เออ หน้าวันน่าจะเป็น รูปไข่
มันทำไปแบบเรื่อยๆไปก่อน อยู่ที่ความพร้อม
ไม่ได้พอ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 ได้รู้รู้ว่าวิธีการใส่แอทแท็ก ลูกชายโตแล้วยังคะเอ่อ อายุประมาณไหนคะ แต่บางแม่ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณแถมคุณแถมคุณแถมนะคะนะต้องคนเป็นคุณแถมแน่เลยนะคะคุณสมคิดเดี๋ยวเสร็จ เลี้ยงอะไรก็รักนั่นแหละค่ะเลี้ยงก็ต้องรักรัก มีอยู่ตัวหนึ่งก็พอ ใกล้รุ่งแล้วก็จะมาปลูกก็
อืม ใช่ ถ้าถ้าเกิด
เพราะว่า
มันไม่ผ่านยังไงนะพี่คิดว่าพี่พี่จะไปเปิดแบบขาวสะอาดเลยนะจ๊ะเปิดใหม่แบบว่าโปรไฟล์
เออง่วงนอนเหมือนกัน เมื่อคืนนะพี่สมคิดใช่ไหมเราเรา คุยดึกไป <laughs>
เออ ไม่คำว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยนี่มันจะเป็นข้อความอัตโนมัตินะคะคุณวานต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะอืมต้องถามเขาก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะวันก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ผ่านที่สำคัญต้องให้ผ่าน อ่าหกหมื่นนาทีนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
คือไปเดินทางไม่ถูกเลยอ่ะหมุนหมุนอยู่ตรงตรงนั้นแหละ หมุนอยู่ตรงวนกลมอยู่นั่นแหละ ก็ดีแล้ววันนี้ได้ถูกถูกทางแล้ว
แต่ว่าอยากจะกดตรงนี้ก็ไม่กล้าไม่กล้ากดเพราะว่ามันจะโดนอะไรหรือลอง
ลองดู
คุณพี่
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามนาทีแล้วนะคะยี่สิบสามนาทีแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สวัสดีรอบห้องเลยนะคะนะคะสวัสดีรอบห้องเลยนะคะเหมือนไปรษณีย์
อืม
แล้วก็แอดเพื่อนเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้แอดบ่อยนะ
อืม
ไม่ได้แอดบ่อย อืมเขาบอกว่าไม่ได้แอดบ่อย ตำอะไรอยู่นะคะ นะคะ ก็ทำงานด้านนี้อยู่แล้วนะคะทำข้าวก็ทำเป็นทุกอย่าง ว่า
ค่ะ อืม
เออนั่นแหละพี่เนี่ยมันสงสัยยังเนี่ยคือ ช่องของพี่ก็ขึ้นมานะเนี่ยมันก็ขึ้นนะ
สวยใช่เลยสวัสดีค่ะคุณสวยสวัสดีขอบคุณมากๆนะพี่นะขอบคุณมากๆก็บอกว่าถึงได้ได้รู้แอทแท็กนะเป็นยังไงนะคะวันก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณสองดวงตานะคะขอบคุณที่เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นในวัน เมื่อคืน เลิกทำงานอย่างอย่างง่วงเลยเมื่อเมื่อคืน เออพี่ไปดูคลิปหอยทากเมื่อคืน
ดีใจไหม
แล้วทำเป็นแล้วก็ เออดีใจอยู่
ถึงบางอ้อ
เออก็เลยบอกว่าวัน
ไหม
ถึงมันอ้อแล้วถึงบางอ้อเลย ไม่รู้จริงคือหมายถึงว่าหมายถึงว่า ของพี่อะ เราต้องแสดงว่าต้องไปกดอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า เออเมื่อกี้ของพี่กนกกรก็แบบนี้เหมือนกัน
แล้ว
คือไปเดินทางไม่ถูกเลยอ่ะหมุนหมุนอยู่ตรงตรงนั้นแหละ หมุนอยู่ตรงมนกลมอยู่นั่นแหละ ก็ดีแล้ววันนี้ได้ถูกถูกทางแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มา เปิดดวงตาให้นะคะนะคะ เออมีเพื่อนรอบห้องนะคะมีเพื่อนสวัสดีเพื่อนรอบห้องนะคะใช่ไหมคะสวัสดีเพื่อนรอบห้องค่ะนะคะ
คุณคุณสาคุณสาเสีย คุณสาเสียพี่ก็เลยเป็นสาวสำน้อย
วันวันวัน
ใช่
ถ้าสมมุติว่าวันวันหนึ่งเราเข้าห้องได้สี่คนน่ะ ก็คือจะเป็นสี่คูณร้อยเลยนะ
อืม